เบิ่งทางหาเห็ด อ๋อ บริเวณป่าหาเห็ดเผาะพี่น้อง อยู่รอบๆ รอบๆ บริเวณ เข้าป่ามา มันก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นเนินเขา ฝั่งโน้นก็จะเป็นก้อนหิน พะลานหิน เห็นบ่ เห็ดก็พอได้เก็บนะคะ ถ้าเฮาหมั่นขยันหมั่นสะเนาะ เขี่ยเบิ่ง มาเขี่ยเบิ่งเห็ดเผาะ อ๋อ เบิ่งข้างล่าง <laughs> อันนี้ก็ฮอยคนเขี่ย ดูสิ เขี่ย คนเขี่ยเห็น คักบ่คะพี่น้อง แม่อรวรรณคนผู้ไทยก็พาเลาะมาเข้าป่าบนภูพาน หม่องหั้นก็เป็นจะลุกลงเนาะ เป็นทางน้ำไหล เดินทางต่อเฮา หาเห็ดต่อนะคะ ขอบคุณนะคะที่เบิ่งคลิปแม่อรวรรณจนจบค่ะ